แมวรู้ไหมว่าเรากำลังเศร้า เคยสงสัยไหมว่าแมวมันรู้จริงๆไหมว่าเรากำลังเศร้า หรือมันแค่เดาเฉยๆ อย่างแรกเลยก็คือมันรู้ว่าพฤติกรรมเราเปลี่ยนไป ที่จริงแล้วแมวไม่ได้เข้าใจความรู้สึกเศร้าเหมือนมนุษย์ แต่มันสังเกตพฤติกรรมเรา น้ำเสียงเปลี่ยน หน้าหมอง มันก็เลยรู้ว่ามีอะไรแปลก และเลือกมานอนใกล้ๆเรา หรือว่าเลียเราเบาๆ อีกอย่างก็คือมันรวมสัญญาณหลายๆอย่าง งานวิจัยจาก PubMed บอกว่าแมวรวมเอาทั้งเสียงและภาพเพื่อเข้าใจอารมณ์มนุษย์ แล้วปรับพฤติกรรมตาม อย่างเวลาเศร้ามันอาจจะเงียบ แล้วแค่จับตาดูเราเฉยๆ และมันยังดมกลิ่นเพื่อบอกอารมณ์เราได้ด้วยนะ มีงานวิจัยของโนดุส ทีมวิจัยชี้ว่าแมวยังรับรู้อารมณ์ของเราผ่านกลิ่นได้อีกด้วย เช่น กลิ่นตื่นเต้นหรือว่ากลัว เอาง่ายๆก็คือมันรู้สึกผ่านทุกเซนส์เลย สรุปก็คือแมวมันไม่รู้หรอกว่าเราเศร้า แต่มันรู้ว่าพฤติกรรมเราเปลี่ยนไป มันเลยตอบสนองอย่างใกล้ชิดนั่นเอง แล้วแมวใครเคยเข้ามาโอ๋ตอนเศร้าบ้าง คอมเมนต์มาแชร์ได้นะ